มาต่อกันที่ข้อ ห้าจุดสาม นะครับ ข้อนี้นะครับเขาต้องการที่สุ่มชิ้นส่วนมาแล้วนะครับ ใช้เวลาผลิตมากกว่า สิบสี่ นาทีครับ ก็คือ P ของ x มากกว่า สิบสี่ นะครับ ข้อนี้ก็จะทำคล้ายๆกับข้อที่หนึ่งนะครับ แต่ว่าจะต่างกันที่เครื่องหมายเล็กน้อยนะครับ อ่ะ ก็เหมือนเดิมครับ ถ้า x เท่ากับ สิบสี่ นะครับ จะได้ค่า z เป็นอย่างไรนะครับ ก็ตามสูตรเลยครับ จำสูตรค่า z ได้ไหม z เท่ากับ x ลบ มิวส่วนด้วยซิกมานะครับ แทนค่าลงไปครับ เป็น z เท่ากับ สิบสี่ ลบ สิบสอง ส่วนด้วย หนึ่งจุดห้า แบบนี้นะครับ เสร็จแล้วครับ คิดเลขออกมานะครับ ถ้าเราหารตรงๆเลยนะครับ จะได้เป็น หนึ่งจุดสาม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  ซ้ำนะครับ เราก็ทำการประมาณนะครับ ก็จะได้ประมาณ z เท่ากับ หนึ่งจุดสามสาม นะครับ ถามว่าคำตอบที่ได้มันจะเป๊ะไหม มันก็ไม่ครับ แต่ว่าก็พอที่จะใช้อ้างอิงได้นะ โอเค นะครับ พอได้ค่า z แล้วนะครับ เราก็มาดูต่อครับ ดังนั้นนะครับ ความน่าจะเป็นนะครับของ z นะครับ ของพื้นที่ใต้โค้งนะครับ ที่มีค่า z มากกว่านะครับ ข้อนี้ใช้เครื่องหมายมากกว่า หนึ่งจุดสามสาม เนี่ย จะเป็นเท่าใดนะครับ ก่อนที่จะลงลงมือทำนะ เราก็ทำการเช็คก่อนว่าถ้าวาดออกเป็นรูปจะต้องอยู่ประมาณไหน แรงเงาตรงไหนนะครับ ก็วาด normal curve ขึ้นมานะครับ อ่ะโค้งปกติขึ้นมาเนาะ แบบนี้นะครับ เสร็จแล้วก็แบ่งครึ่งนะครับ ตรงกลางคือจุดกึ่งกลางแกนสมมาตรนะเป็นศูนย์เสมอ จากนั้นนะครับเราก็มาดูว่าค่าที่เราต้องการคือ หนึ่งจุดสามสาม จะต้องพลอตอยู่ในฝั่งขวานะครับ แล้วก็ประมาณเอานะครับ ใช้เส้นปะเนาะ หนึ่งจุดสามสาม จากนั้นนะครับ ด้วยเครื่องหมายของมันเป็นเครื่องหมายมากกว่า การแรงเงาพื้นที่จะต้องแรงเงาทางฝั่งขวานะครับ แรงเงาไปทางฝั่งขวาแบบนี้ อ่ะ ต่อมาดูครับ จากการเปิดตารางเนี่ย เราทราบใช่ไหมว่าพื้นที่จากการเปิดตารางเนี่ย มันจะเริ่มมาจากฝั่งซ้ายสุด หรือ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ไล่มากขึ้นมาเสมอ แต่ข้อนี้มันให้หาฝั่งขวาสุด ดังนั้นนะครับ ในการหาพื้นที่แบบนี้ เราจะต้องเอาหนึ่งนะครับ ไปลบกับค่าที่เราเปิดตารางได้ ก็คือ p ของ z ที่น้อยกว่า หนึ่งจุดสามสาม นั่นเองนะครับ อ่ะ ประมาณนี้นะครับ ก็เปิดตารางครับ p ของ z ที่น้อยกว่า หนึ่งจุดสามสาม นะครับ หนึ่งจุดสามสาม ตรงนี้ อ่ะ เจอแล้วครับ ได้เป็น ศูนย์จุดเก้าศูนย์แปดสอง นะครับ ก็เอามาใส่เลยนะครับ ศูนย์จุดเก้าศูนย์แปดสอง นะครับ ลบแล้วนะครับ ก็จะได้เป็น หนึ่งลบศูนย์จุดเก้าศูนย์แปดสอง ศูนย์จุดศูนย์เก้าหนึ่งแปด อ่ะ เรียบร้อยครับ ศูนย์จุดศูนย์เก้าแปดสอง คือตรงไหน และขยายเพิ่มนิดนึงนะ ก็คือพื้นที่ตรงนี้ครับ สีเหลืองๆตรงนี้ทั้งหมดเลย มันคือส่วนที่เราไม่ต้องการจากทั้งหมดนะครับ แต่สีเขียวมันคือบริเวณที่เราต้องการนะครับ เราก็เลยเอาหนึ่ง หนึ่งไปลบพื้นที่สีเหลืองนั่นเองนะครับ มันก็จะเกิดมาเป็นคำตอบคือพื้นที่สีเขียวของเราประมาณนี้นะครับ อ่ะ ก็เขียนเป็นเปอร์เซ็นต์นะ เพื่อความสวยงามนะครับ ก็จะเป็นอยู่ที่ เก้าสิบ อ่า ขอโทษ เก้าจุดหนึ่งแปดเปอร์เซ็นต์ โดยประมาณนะครับ โอเค ก็เสร็จไปแล้วเนาะ ทั้งสามข้อนะครับ มันก็จะให้อ่าตัวอย่างที่ครอบคลุมทั้งสามเงื่อนไขพอดีเลยนะครับ โอเค